ปัจจัยภายนอก ก็อาจจะหมายถึง ทรัพย์สินเงินทอง ผู้คนที่เกี่ยวข้องคำพูดคำจาหรือ อากัปกิริยาของเขา ดินฟ้าอากาศ แล้วก็อาจจะรวมถึง โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นกับร่างกายก็ได้ อันนี้เรียกว่าเป็นปัจจัยภายนอก ส่วนปัจจัยภายในก็คือ ความรู้สึกนึกคิดหรือว่า มุมมองท่าทีของเรา คนเรา เมื่อเกิดความทุกข์ขึ้นมา เกิดความกลัวเกิดความไม่พอใจขึ้นมา เรามักจะ ไปโทษ สิ่งที่อยู่ข้างนอก ไปโทษตัวบุคคล ไปโทษการกระทำของเขา อาจจะไปโทษ ดินฟ้าอากาศเหตุการณ์บ้านเมือง นะอันนี้ แต่ว่าเรา ลืมมองไปว่า ถ้ามันมีแต่มือข้างเดียวมันไม่ดัง ตบมือไม่ดังมันต้องมีมืออีกข้างหนึ่ง มืออีกข้างนั่นคือปัจจัยภายในนะก็คือความรู้สึกนึกคิดของเรานั่นเอง คราวนี้มันก็อยู่ที่ว่าอะไรเป็นหลักอะไรเป็นรอง ส่วนใหญ่เราก็มองไปที่ข้างนอกว่าเนี่ยคือปัจจัยหลัก แต่ที่จริงถ้าดูให้ดีส่วนใหญ่มันก็เกิดจากปัจจัยภายในหรือว่าความรู้สึกนึกคิดของเรานั่นแหละนะที่เป็นตัวการสำคัญ เป็นการเปิดช่องให้สิ่งภายนอกนี้เข้ามา กระทบกระแทกใจเราได้เสียงดังมันไม่ทำให้เราเป็นทุกข์ถ้าเกิดว่าเราไม่ไป ยึดติดผูกติดกับเสียงนั้น แดดร้อนมันก็ทำให้แค่กายร้อนแต่ว่าไม่จำเป็น ว่าใจต้องร้อนด้วย เวลาเจ็บเวลาป่วยกายกระสับกระส่ายแต่ว่าใจไม่จำเป็นต้องกระสับกระส่ายตามไปด้วย มีคนหนึ่งแกเป็นหมอที่เก่งในเรื่องการผ่าตัด เป็นหมอด้านมะเร็งโดยตรง และเมื่อถึงคราวที่ตัวเองเป็นมะเร็ง แกก็ บอกว่าช่วงที่เป็นมะเร็งนี่เป็นช่วงที่ สนุกมากเลย มันก็น่าแปลกนะว่าสนุกได้ยังไงมะเร็งนี่มันอันตรายถึงตาย แกก็บอกว่า มันสนุกก็เพราะว่าได้มาศึกษาค้นคว้าว่ายาชนิดไหนที่มันรักษามะเร็งได้เคมีบำบัดชนิดใดที่มันรักษามะเร็งที่เกิดขึ้นกับแกได้ ก็ได้ทดลองยาหลายชนิดเคมีหลายตัว ก็เกิดความเรียกว่าเกิดความรู้มากมาย และสุดท้ายก็พบว่าไอ้เคมีบำบัดทั้งหลายทั้งปวงนี้มันรักษาโรคแกไม่ได้เลย ขนาดรู้ว่ารักษาไม่ได้ก็หมายความว่าต้องตายเพราะมะเร็งแกก็ยังรู้สึกว่ามันสนุกนะที่ได้ศึกษาค้นคว้าทดลองกับตัวเองแกบอกถึงขั้นว่ามันสนุกกว่าตอนที่ไปเล่นกีฬาหรือไปเที่ยวซะอีก สมัยก่อนไปร้องเพลง นะร้องเพลงไปเที่ยวเล่นกีฬามันก็ไม่สนุกเท่า กับตอนที่ป่วยแล้วก็ทดลองยาที่มารักษาตัว มันสนุกตรงที่ว่าได้ตอบสนองความใฝ่รู้ นะได้ความรู้ นะคนเรา ความสุขมันมาได้หลายทางอย่างที่พูดไว้แล้ว มันไม่ได้ว่าความสุขต้องมาจากวัตถุอย่างเดียว นะความอาจจะเกิดจากการที่ได้ ค้นพบความรู้ที่มันตอบสนองความอยากรู้อยากเห็นหรือความใฝ่รู้ คนที่ชอบใฝ่รู้นี่เขาก็จะมีความสุขกับการอ่านหนังสือกับการค้นคว้ากับการค้นหาความจริง ทั้งที่ความจริงบางอย่างมันต้องเอาชีวิตของตัวเองเป็นเดิมพัน หมอคนนี้แกตอนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วนะ แต่ก็เป็นตัวอย่างว่า คนเราไม่ใช่ว่าป่วยเป็นมะเร็งแล้วมันจะทุกข์เสมอไป มะเร็งนั้นมันก็เป็นปัจจัยภายนอกนะก้อนมะเร็งที่มันเกิดขึ้นกับร่างกายเรามันเป็นปัจจัยภายนอก แต่ว่า มันจะทุกข์หรือไม่ต้องขึ้นอยู่กับความรู้สึกนึกคิดหรือมุมมองด้วย ผู้เจ้าตรัสว่า ยาพิษเนี่ย มันไม่เป็นอันตราย ถ้าหากว่า มือที่ไปจับยาพิษนั้นเนี่ยไม่มีแผล แต่ถ้ามือมีแผลเมื่อไหร่ ยาพิษมันถึงจะเป็นอันตราย ยาพิษเนี่ยคือปัจจัยภายนอก ก็หมายถึง เหตุการณ์ที่มากระทบกับเรานะซึ่งมันไม่น่าพอใจแต่ว่าจะทำให้เราทุกข์หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่าใจเรามีแผลหรือเปล่านะถ้าใจเรามีแผลมันก็เปิดช่องให้พิษเข้ามาได้ แต่ถ้าใจไม่มีแผลเจออะไรก็ไม่ทำให้ทุกข์ได้ เจอคำตำหนิพลัดพรากสูญเสียเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็ไม่ทำให้เป็นทุกข์ได้เพราะว่าใจไม่เปิดช่อง ทุกวันนี้เนี่ยเวลาเราทุกข์เนี่ยเราต้องถามว่า ใจเราเนี่ยเปิดช่องให้ความทุกข์มันเข้ามาถึงใจหรือเปล่า อย่าไปโทษข้างนอกอย่างเดียวอย่าไปโทษสิ่งต่างๆภายนอกอย่างเดียว นะเราต้องย้อนกลับมาดูว่าเป็นเพราะใจเรา มันไปยอมให้ความทุกข์เข้ามาหรือเปล่า ถ้าใจเราไม่ยอมให้เข้ามามันก็ติดอยู่แค่กายเท่านั้นแหละ มันก็ติดอยู่แค่ตาที่แค่หูแค่จมูกแค่นั้นแหละมันไปไม่ถึงใจ แต่ที่มันข้ามจากตาเข้ามาถึงใจ ข้ามจากหูเข้ามาถึงใจได้เพราะว่า ใจเราเปิดช่องเองนะ เรียกว่าเป็นใจที่มีแผล มันก็เหมือนกับ หลังคาเนี่ยถ้าหลังคามันดีแน่นหนาเนี่ยฝนตกมามันก็ไม่มีทางที่จะ ฝนจะรั่วซึมได้ ถ้าฝนรั่วซึมได้มันอย่าไปโทษฝนนะเราไปต้องโทษว่าเป็นเพราะเราปล่อยให้หลังคามันรั่วเอง โทษฝนไม่มีประโยชน์ ต้องดูที่ว่าเรานี่รับผิดชอบดูแลจัดการ หลังคาให้มันเรียบร้อยหรือเปล่า แล้วคนเราส่วนใหญ่ก็มักจะไปโทษภายนอก ลืมมองมาที่ตัวเราเอง เวลาเราชี้นิ้วกล่าวหาใครนะ เราชี้เพียงแค่นิ้วเดียวคือนิ้วชี้อีก3นิ้วมันชี้มาที่เรานะว่า เราก็มีส่วนเหมือนกันนะความทุกข์ก็เป็นอย่างนี้ บางครั้งเนี่ย แม้แต่ของที่ไม่มีพิษไม่มีภัยอะไร แต่ว่าก็ทำให้เราเป็นทุกข์ได้เหมือนกันนะ เปรียบเทียบเหมือนกับว่าละอองเกสร หรือว่าฝุ่น หรืออาหาร บางชนิดเนี่ยมันก็ไม่มีพิษไม่มีภัยมีประโยชน์ด้วยอาหาร แต่ว่า ทำไมคนบางคนเนี่ยถึงกับแพ้ บางคนแพ้เกลือ บางคนแพ้ฝุ่นละออง บางคนแพ้ละอองเกสร ทั้งที่มันไม่น่ามีพิษมีภัยอะไรเลย แต่ทำไมถึงแพ้ นะก็เพราะว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานี่มันตื่นตัวเกินเหตุ มันตื่นตัวเกินเหตุ จะเรียกว่ามันขี้ตกใจก็ได้ นะพอแค่ฝุ่นละอองหรือละอองเกสรเข้ามาในร่างกาย มันก็ตกใจแล้ว มันตกใจแล้วมันก็เลยปั่นป่วนเป็นการใหญ่ ทำให้น้ำมูกไหล ทำให้หัวใจเต้นแรง หรือบางทีก็ทำให้ กล้ามเนื้อบีบรัด นะจนบางคนล้มป่วยหรือช็อกไปก็มี ทั้งที่ ละอองเกสรก็ไม่มีอะไร บางคนแพ้พวกของพวก อาหารทะเล อาหารทะเลมันก็ไม่มีอะไร แต่ก็แพ้ได้ อันนี้จะโทษอะไร จะโทษละอองเกสรได้ไหม จะโทษฝุ่น ละอองได้ไหม จะโทษอาหารทะเลได้ไหม มันก็โทษได้ไม่เต็มปาก เพราะว่ามันไม่มีอันตรายอะไร แต่เป็นเพราะว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรา นะ มันตื่นตัวเกินไป มัน ตื่นกลัวมากเกินไป เกินเหตุ อันนี้ก็เหมือนกับ จิตใจของเรานะ บางทีจิตใจเรามันตื่นกลัวเกินเหตุ ของธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรก็กลัว อย่างอยู่ในป่าเนี่ย อยู่ในกุฏิอยู่ในวัดเนี่ย หลายคนก็อยู่คนเดียวไม่ได้ โดยเฉพาะเวลาค่ำคืน ถามว่า ข้างนอกมีอันตรายหรือเปล่า ก็ไม่มีอะไร ไม่มีผู้ร้าย ไม่มีสัตว์ร้าย แล้วก็ไม่มีผี นะ แต่ว่า ใจเรามันไม่กลัวไปเอง จนนอนไม่หลับ เสียงใบไม้ตกกระทบหลังคาก็นอนไม่หลับ นั่นจะไปโทษใบไม้ก็ไม่ได้นะ ต้องโทษใจของเรา แต่เราก็มักจะไม่ค่อยกลับมาดูใจของเราเท่าไหร่ เราก็เพ่งโทษออกไปข้างนอกตลอดเวลา นี่ถ้าเกิดว่าเรามาฝึกปฏิบัติเนี่ยนะ มันก็เป็นการพยายามสร้างนิสัยของเรา นะ ให้หันมาดูใจของเรามากขึ้น แล้วก็ดูว่าใจของเรานี่มันเป็นตัวการหรือเปล่า ความเจ็บความป่วย นะ ก็เมื่อความทุกข์เนี่ย โรคภัยไข้เจ็บหลายโรคมันก็เกิดจากปัจจัยภายในนะ มันไม่ใช่เกิดจากปัจจัยภายนอก แม้แต่แบคทีเรียหรือว่าไวรัสหลายชนิดที่ใครๆบอกว่ามันทำให้เจ็บให้ป่วยเนี่ย ที่จริงตัวมันเองเนี่ย ตัวไวรัสตัวแบคทีเรียพวกนี้มันก็ไม่ได้ทำให้เจ็บป่วย คือมันไม่มีพิษ แต่ว่าร่างกายของเราภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ย พอมันเจอพวกแบคทีเรียไวรัสบางชนิดเข้ามามันก็ตกใจตื่นตัวเป็นการใหญ่นะ แล้วก็เข้าไปก่อปฏิกิริยา นะเพื่อจะไปจัดการกับแบคทีเรียหรือไวรัส แต่ว่ามันทำเกินไป ก็ทำให้ร่างกายของเราแย่ อย่างเช่นโรคหวัดนกโรคซาเนี่ย เวลาผ่าตัดคนที่ตายเพราะโรคนี้นี่จะเห็นเลยว่าโอ๊ย ปอดนี่มันยุบแย่ไปหมดเลยปอดนี่มันเหลวหมดเลยไม่มีชิ้นดีเลือดโทรมหมด ที่ปอดถูกทำลายนี่ถามว่าเพราะอะไรไม่ใช่เพราะไวรัสนะ ไม่ใช่เพราะเชื้อซาโรคซานะ หรือหวัดนก แต่เป็นเพราะว่า ไอ้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยมันขยันเกินเหตุ มันเข้าไปทำลายเนื้อเยื่อในปอด พวกไวรัสนี่มันก็ซ่อนอยู่ในเนื้อเยื่อ ไอ้พวกภูมิคุ้มกันมันก็ไม่ฟังอีลาค่าอีลมแล้วมันก็ถล่มลงไปเลย เหมือนกับมีโจรอยู่ในหมู่บ้าน โจรจับตัวประกันอยู่ในหมู่บ้านหลบซ่อนในหมู่บ้าน แทนที่จะไปลากมา กับใช้ระเบิดกับใช้ปืนใหญ่กับใช้เครื่องบินไปถล่ม พังหมดเลยหมู่บ้าน คนธรรมดาก็ตายด้วยโจรก็ตายด้วย มันเกินเหตุนะคือไม่ต้องใช้ปืนใหญ่ไม่ต้องใช้เครื่องบินไปถล่มก็ได้ แค่ไปเจรจาหรือว่า ส่งคนเข้าไปในบ้านหลังนั้น มันก็แก้ปัญหาได้ แต่นี่มันตื่นตกใจเกินเหตุ ใจเราก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะ มันไม่ใช่แค่ภูมิคุ้มกันในร่างกายเราเป็นอย่างนี้ใจของเราก็เหมือนกัน มันมีปฏิกิริยาเกินเหตุ นะบางทีเขาพูดไม่ได้ตำหนิอะไรเรารุนแรงแต่ว่าเราก็เก็บเอาไปคิด เราทักเขาแล้วเขาไม่ทักเราเราก็เก็บเอาไปคิด ว่าเขาโกรธเราหรือเปล่า ก็คิดเป็นวันเป็นคืนก็มี หรือที่ชอบยกตัวอย่างเนี่ยคนที่เป็นสิวอะสิวมันไม่มีอะไรนะสิวนี่มันก็ไม่ทำให้คนเราตายได้ แต่คนที่ฆ่าตัวตายเพราะสิวนี่ก็มีอยู่ ถามว่าฆ่าตัวตายเพราะสิว จริงหรือเปล่าจริงไม่ใช่ แต่ที่จริงสาเหตุจริงๆคือจิตใจที่มัน มีความรังเกียจมีความรู้สึกมีปฏิกิริยาต่อสิว ต่อเม็ดสิวบนใบหน้าของตัว สิวนี่มันไม่ทำให้ใครตายได้ แต่ความเกลียดสิว มันทำให้ทนเห็นตัวเองเป็นสิวไม่ได้ นะ เวลาไปไหนเห็นคนเขามองตัวเองก็ไปคิดว่าตัวเองขี้หรือขี้เหร่นะเขามอง สิวของตัวเองที่จริงเขาไม่ได้มองอะไรเท่าไหร่แต่ใจคิดไปเองใจมันปรุงแต่ง นะจิตที่ปรุงแต่งนี่แหละคือจิตที่เป็นปัญหา แล้วเราก็ปล่อยให้จิตมันปรุงแต่งเรื่อยไป เพราะเราไม่กลับมารู้ทันจิตใจของเรา ไอ้เรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง มันก็เลยกลายเป็นเรื่องขึ้นมา สอบเข้าเอนทรานซ์ไม่ได้ก็ฆ่าตัวตาย สอบได้คะแนน ต่ำกว่าที่ต้องการอยากได้4ได้ 3.8 ก็ ฆ่าตัวตายก็มี เข้ามหาวิทยาลัยได้แม่ไม่มีเงินให้ค่าเราเรียนก็ฆ่าตัวตาย อย่าไปโทษสิ่งภายนอกต้องโทษใจของเรานะที่มัน มีความ หมกมุ่นครุ่นคิดหรือว่าเกิดความยึดติดปรุงแต่งมากเกินไป เรื่องธรรมดาธรรมดาก็เลยทำให้คนเดือดร้อนได้ อันเนี้ยสิ่งที่เห็นเนี่ยมันไม่ทำร้ายเรา มากเท่ากับว่าความคิดปรุงแต่งของเรา หรือว่าปฏิกิริยาหรือความรู้สึกในใจ นะของธรรมดาธรรมดาก็ทำให้คนบางคนเป็นทุกข์ได้ แต่ว่าสำหรับบางคน ก็หัวเราะได้นะว่าเป็นเรื่องธรรมดา ปฏิกิริยาที่ออกมาแตกต่างกันเนี่ยมันไม่ใช่อะไรแต่มันเพราะออกมาจากใจที่ มองไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะถ้าเกิดเรามีความรู้สึกรังเกียจเรามีความรู้สึกเป็นปฏิปักษ์สิ่งต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราทุกข์ได้ง่าย แต่ถ้าไม่จริงไม่จังกับมันมันก็ไม่ทุกข์ นะในทำนองเดียวกันเวลาใครทำอะไรกับเรา เขาอาจจะทำด้วยใจที่มุ่งร้ายหรือว่าไม่ได้ตั้งใจถ้าเราไปจริงจังกับเขาเราก็ทุกข์นะแต่ถ้าเราไม่จริงจังปล่อยผ่านเลยไปมันก็ไม่ทุกข์ นะมันก็อยู่แค่นี้แหละ ก็คือว่าจะจริงจังกับมันหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเราไม่รู้ทันจิตใจของเรา เราก็จะเผลอไปจริงจังกับมันนะโดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วเราก็โดนในความทุกข์อย่างนี้เล่นงานเอา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องฝึกหัด กลับมาดูใจของเราบ้าง กลับมาสอนใจของเราบ้างอย่าไปดูที่คนอื่นอย่าไปเพ่งที่คนอื่นตลอดเวลา เพราะถ้าเราไม่รู้จักดูใจของเรา แม้แต่สิ่งดีๆ มันก็ทำให้เราเป็นทุกข์ได้ ไม่ใช่แค่ยาพิษที่ทำให้เรา เป็นอันตราย ไม่ใช่แค่สิ่งที่ไม่มีพิษไม่มีภัยอย่างละอองเกสรที่จะทำให้เราเป็นทุกข์ สิ่งดีๆถ้าไปเกี่ยวข้องกับมันไม่ถูกต้องก็เป็นทุกข์นะ อย่างเช่นได้โชคได้ลาภมีชื่อมีเสียงก็ทำให้เป็นทุกข์ได้ อย่างพวกที่ถูกหวยได้รางวัลที่หนึ่ง ขายที่ได้เงินเยอะๆพวกนี้เนี่ย ใครๆก็อยากได้ ได้เงินทีเดียว10 ล้าน20 ล้าน นะใครๆก็อยากได้เงินนะแต่ว่า ถ้าไปเกี่ยวข้องกับมันไม่เป็นมันก็เป็นทุกข์ได้ มีพ่อค้าเล่คนหนึ่งแก ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้ตั้ง20 ล้าน ก็ขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐ เรียกว่า ชีวิตเปลี่ยนไปฉับพลันเลยจากพ่อค้าเล่นี่กลายเป็นเศรษฐี ผ่านไปไม่ถึงเดือน ก็ขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐอีกว่า พ่อค้าเล่ถูกหวย20 ล้านซดยาพิษฆ่าตัวตาย ทำไมถึงซดยาพิษฆ่าตัวตายเพราะเครียด นะเพราะว่าได้เงินแล้วนี่คนก็มาลุมขอ ขอนี่ก็ให้บ้างไม่ให้บ้างไอ้คนที่ให้มันก็รู้สึกว่ามันได้น้อย ถูกต้อง20 ล้านให้ฉันแค่แสนเดียว นะฉันควรจะได้มากกว่านั้น บางคนก็โทรไปขู่ฆ่าว่าจะฆ่าทั้งผัวทั้งเมีย เจ้าตัวเลยเครียดหนัก ไอ้เงินที่มีนี่ก็ มันเลยกลายเป็นทุกขลาภก็เลยซดยาพิษนะแต่ว่า ลูกมาช่วยไว้ได้ทัน หนังสือพิมพ์ไปสัมภาษณ์ ที่ข้างเตียงเขาก็บอกว่า ให้ตอนเป็นพ่อค้าเล่นี่ มีความสุขกว่าเป็นไหนๆตอนเป็นพ่อค้าเล่หาเช้ากินค่ำมีความสุขกว่าเป็นไหนๆอันนี้บางทีคนเราได้โชคนี่มันกลายเป็นเคราะห์นะ เพราะโชคกับเคราะห์นี่มันใกล้กันมาก อย่างผู้ที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกเหรียญเงินโอลิมปิก โดยเฉพาะนักมวยนี่เสียคนไปแทบทุกคนเลย เสียคนไปเป็นหนี้เป็นสิน จากคนที่ เป็นเศรษฐีฉับพลันก็กลายเป็น คนมีหนี้สินรุงรัง เสียผู้เสียคนเสียชื่อเสียเสียง เสียเพื่อน เรียกแทบทุกคนก็ว่าได้ อันนี้เพราะอะไรนะ มันไม่ใช่เพราะเงินหรอกไม่ใช่เพราะชื่อเสียงที่ได้มาหรอกแต่เป็นเพราะใจที่มัน ไม่รู้จักวางไว้ให้ถูกวางไว้ให้เป็น มันก็เลย หลงตัวลืมตนเกิดความประมาท นิสัยที่เคยดีๆ ก็กลายเป็นนิสัยเสียไปก็คือไปเล่นการพนัน บางคนเล่นถึง2 ล้าน3 ล้านก็มี นะไม่รู้เล่นกันได้ยังไง อันนี้เพราะมีเงินมากนะเพราะว่า รวยเร็ว ลักษณะแบบนี้เราก็เรียกว่าเหมือนกับสามล้อถูกหวย แต่ที่จริงความพูดแบบนี้มันก็เหมือนกับดูถูกสามล้อนะแต่ว่ามันก็มักจะเป็นอย่างนั้นคือว่าคนที่จนแล้วถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมันก็ตั้งหลักไม่ทันเพราะฉะนั้นใครที่อยากถูกหวยรวยเบอร์นี่ก็ต้องระวังนะ อาจจะเกิดทุกขลาภไปโดยไม่รู้ตัว อยู่แบบนี้ หาเช้ากินค่ำบางที ยังมีความสุขกว่าเสียอีก อันนี้พระเจ้าก็เคยตรัสไว้ว่าแม้ไอ้ของที่ดีๆที่มีประโยชน์ มันก็ต้องระวังเกี่ยวข้องไม่เป็น ก็เจ็บตัวได้ อย่างเช่นพระองค์ตรัสเป็นภาษิตว่า ยาคา ที่จับไว้ไม่ดีนะย่อมบาดมือได้ฉันใดนะ แม้แต่เพศสมณะหรือชีวิตพรหมจรรย์ ถ้าปฏิบัติไม่ดีก็ฉุดลงนรกฉันนั้น ถ้าเป็นพระหรือว่าเป็นนักปฏิบัติธรรมหรือว่า มาดำเนินชีวิตพรหมจรรย์ถือศีลนี่ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยเสมอไปนะ บางทีมันทำให้ตกนรกได้ เป็นพระแล้วก็อย่างเช่นเป็นพระแล้วก็หลงในลาภสักการะเพลินในลาภสักการะก็เลย ต้มตุ๋นชาวบ้าน แทนที่ชีวิตจะเจริญก็กลับกลายเป็นตกต่ำนั้นสิ่งดีๆเนี่ยถ้าเกี่ยวข้องกับมันไม่เป็นก็เป็นโทษนะ ใครๆก็อยากจะได้สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับชีวิต มีเงินมีทองมีชื่อมีเสียงมีความสำเร็จแต่ถ้าเราไม่รู้จักเกี่ยวข้องกับมัน เราเองนั่นแหละจะเดือดร้อน แม้แต่ธรรมะหรือว่าเพศพรหมจรรย์หรือว่าสมณเพศหรือว่าผ้าเหลืองนี่ก็เหมือนกันอันตรายเหมือนกัน ที่จริงมันไม่อันตรายหรอกแต่ใจเราต่างหากที่มันไม่ฉลาดมันประมาทมันก็เลยทำสิ่งดีๆให้กลายเป็นของเสียไป เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปหลงเพลินกับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับเราหรือว่าอย่าไปคิดแต่แสวงหา อยากจะได้สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับเราโดยที่ใจเรา มันยังไม่พร้อมหรือโดยที่ยังไม่ได้ดูที่ใจของเราว่า แล้วใจเราล่ะเราพร้อมหรือยัง ถ้าใจเราพร้อมเนี่ยอะไรที่เกิดขึ้นกับเรา นะเราก็ไม่กลัวเพราะว่าเราก็สามารถจะ เปลี่ยนของเสียให้เป็นของดีได้ เวลาเราจะไปขอพรเนี่ยอย่าไปขอพรที่มันเป็นวัตถุหรือปัจจัยภายนอกมาก ถ้าจะขอพรก็ขอให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นมาในชีวิตจิตใจของเราจะดีกว่า แต่ส่วนใหญ่ก็ไปขอพรว่าขอให้มีอายุวรรณะสุขาภาละ ขอให้มีทรัพย์สินเงินทอง แต่ไม่ได้ดูว่าแล้วใจเราพร้อมหรือยัง ถ้าเกิดได้สิ่งเหล่านี้มาอาจจะเหมือนกับสามล้อถูกหวยก็ได้คือว่าชีวิตตกต่ำย่ำแย่กว่าเดิม แทนที่จะคิดว่าขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของฉันน่าจะมองว่าทำไง จะมี สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับจิตใจ ของฉันบ้าง พยายามทำให้เกิดมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับจิตใจ มีชาดกเรื่องหนึ่งที่พูดถึงพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์ก็คือ ผู้ที่จะบังเกิดเป็นพระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ในสมัยหนึ่งก็เกิดเป็นฤาษี นะเป็นดาบส นะบำเพ็ญตบะจนกระทั่งพระอินทร์นี่นะศรัทธานับถือ ก็เสด็จมา แล้วก็บอกว่าจะให้พรสี่ประการพรอะไรก็ได้ ว่ามาเลยจะให้ทุกอย่าง นะถ้าเป็นเราเราจะคิดขอพรอะไร คงมีเรื่องที่จะขอเยอะแยะไปหมดเลยสี่ข้ออาจจะไม่พอก็ได้สี่ข้อดูเหมือนเยอะแต่ข้อจริงไม่พอนะ เพราะว่ามันมีของอยากได้เยอะ ปรากฏว่าฤาษีท่านนี้ท่านบอกว่าขอ1ไม่โลภ2ไม่เกิดโทสะ3ไม่เกิดสิเนหา4ไม่มีความหลง ปรากฏว่า ท้าวสักกะหรือพระอินทร์ให้ไม่ได้ เพราะว่าเรื่องแบบนี้ต้องทำเอง แต่ท่านขอนี่ถูกแล้วเพราะว่าคนเราถ้าไม่มีโลภไม่มีความโกรธไม่มีความหลงไม่มีความยึดติดที่เรียกว่าสิเนหา มันก็ไม่มีทางที่จะทุกข์ได้ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นก็ไม่มีทางที่จะทุกข์ได้ เพราะว่าจิตปล่อยวางหมดแล้ว ให้แล้วพวกเราเนี่ยนะ น่าจะหันมาสนใจกับเรื่องจิตเรื่องใจของตัวเองแบบนี้บ้าง นะหันมาทำให้เรามีสิ่งดีๆที่เป็นของประเสริฐจริงๆก็คือคุณภาพจิตนะที่มีสติมีปัญญา ที่รู้จักเท่าทัน ในสุขและทุกข์ที่เกิดขึ้นรู้จักเท่าทันในอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดที่เกิดขึ้น ถ้าเราเท่าทันมันแล้วนะมันก็ ไม่มีอกุศลธรรมเกิดขึ้น หรืองอกงามในใจของเราได้ แม้จะเจอสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา แม้ว่าจะสูญเสียเสื่อมลาภเสื่อมยศซึ่งเป็นธรรมดาโลกเราก็หัวเราะเยาะมันได้ว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง เราไม่ทุกข์กับมัน นะเพราะว่าเราไม่ได้ติดยึดมันตั้งแต่แรก เราไม่ได้เพลิดเพลินหลงไหลมันตั้งแต่แรก และจิตที่รู้จัก หันมาเท่าทันตัวเองคือจิตที่ฉลาดในการมองด้านใน นะไม่ใช่เพลินกับการมองด้านนอกอย่างเดียว ไอ้เรื่องด้านนอกเนี่ยมันมีตาหูจมูกลิ้นกายไว้คอยดูแลคอยป้องกันอยู่แล้ว ตาหูจมูกลิ้นกายนี่ก็คอยป้องกันภัยภายนอก ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ร้ายไม่ว่าจะเป็นคนร้ายไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ที่ ขับมาพุ่งชนเอาเราก็หลบ เพราะเรามีตาเรามีหูเรามีจมูกเรามีลิ้นเรามีกาย แต่อันตรายภายในเนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะมาเฝ้าดูได้นอกจากใจ ทุกวันนี้เรามองภายนอกแต่เราลืมใจก็ปล่อยให้พิษภัยเกิดขึ้นกับจิตใจของเรา โลภเอ่ยโกรธเอ่ยหลงเอ่ย ความเศร้าความโศกความเสียใจมันประดังประเดเข้ามาในใจแต่เราไม่ทันรู้ไม่ทันเห็น เพราะว่าไปสนใจแต่เรื่องข้างนอกไม่ใช่แค่ตาไม่ใช่แค่หูไม่ใช่แค่จมูกไม่ใช่แค่ลิ้นไม่ใช่แค่กายที่ไปสนใจข้างนอก ใจมันก็เพ่งออกนอกด้วยมันก็เลยลืมมองเห็นอันตรายที่เกิดขึ้นกับภายใน อันนี้ก็คนเราเป็นทุกข์เพราะเหตุนี้เยอะ อันนี้แหละที่เรียกว่าเป็นมือที่ยังมีแผล เมื่อมือมีแผลมันก็ ไปถูกยาพิษก็เป็นอันตรายหรือถึงจะไม่โดนยาพิษ นะเจอแค่ละอองเกสร หรือว่าเจออะไรเบาๆเนี่ยดูมือที่มีแผลเนี่ยมันไปถูกอะไรก็เจ็บทั้งนั้นแหละ มีใครมาแตะมาถูกก็เจ็บแล้วไม่ต้องรอให้ถึงยาพิษหรอก อันนี้แหละให้เราลองฝึกรักษาใจของเราไม่ให้มีแผลให้เป็นใจที่ฉลาดที่มีสติปัญญาคุ้มกัน อันนี้ก็จะช่วยทำให้ ความทุกข์จากภายนอก มันเข้ามาถึงใจเราไม่ได้ มันอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายเท่านั้นแหละ